คนที่ทำงานรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ยุติธรรม คนที่ไม่ได้ทำงานเข้าร่วมโหวตก็นำไปสู่ความขัดแย้ง ถ้าคุณทำธุรกิจครอบครัว คุณควรมีธรรมนูญครอบครัวค่ะ คุณและคนในครอบครัวเนี่ยรู้ไหมคะว่าตัวเองมีสิทธิ์หรือบทบาทหน้าที่อะไรในธุรกิจครอบครัวบ้าง คุณแน่ใจไหมคะว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยจะยังดีอยู่ ถ้ามีความขัดแย้งเรื่องเงินเงินทองทอง และคุณรู้ไหมคะว่าในวันที่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ใครจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่ที่ไม่มีธรรมนูญครอบครัวค่ะ ถ้าคนในครอบครัวเนี่ยอยากจะขายหุ้นหรือยกหุ้นให้กับคู่สมรสคุณจะยอมไหมคนที่ทำงานกับคนที่ไม่ได้ทำงานได้หุ้นเท่ากัน คนที่ทำงานรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ยุติธรรม คุณทำงานหนักอยู่คนเดียว แต่คนในครอบครัวไม่ทุ่มเทเหมือนเรา ตำแหน่งและเงินเดือนไม่มีหลักเกณฑ์และความชัดเจน ถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่ ใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำที่ดีให้กับธุรกิจของครอบครัวได้ ธรรมนูญครอบครัวก็คือกติกาที่จะช่วยตอบคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจนขึ้นค่ะ คุณจะรู้ว่าค่ะว่าคุณจะมีสิทธิ์อะไร เราจะแบ่งเนื้อหา สาม ส่วนด้วยกันนะคะ และจะให้ความสำคัญกับการถือหุ้นและการจัดการธุรกิจของครอบครัวก่อนค่ะ เนื้อหาสำคัญเรื่องเกี่ยวกับหุ้นและการโอนหุ้นค่ะ ใครสามารถถือหุ้นในธุรกิจของครอบครัวได้ สอง การบริหารจัดการธุรกิจของครอบครัวค่ะ สาม เรื่องของผู้นำธุรกิจ เราจะมีวิธีคัดเลือกผู้นำที่เหมาะสมเข้ามาจัดการธุรกิจของครอบครัว มีเกณฑ์กติกายังไงบ้าง ส่วนที่ สี่ เงินปันผลค่ะ แล้วก็ส่วนที่ ห้า ก็จะเป็นเรื่องการบริหารความเสี่ยงให้กับธุรกิจของครอบครัวค่ะ หมวดต่อไปข้อตกลงเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัว แต่ละคนจะมีสิทธิ์และก็หน้าที่อย่างไรบ้าง นโยบายในเรื่องของการสื่อสาร ข้อห้ามของครอบครัว แล้วก็การจัดการข้อพิพาท อาจจะมีเรื่องของบทกำหนดโทษเข้าไปด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่สมาชิกครอบครัวไม่เคารพกติกาละเมิดข้อห้ามของครอบครัวไป ก็จะเอาสวัสดิการที่ให้มาเป็นบทกำหนดโทษค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของสมาชิกเข้ามาทำงานในธุรกิจของครอบครัว เริ่มตั้งแต่คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าทำงาน บางบ้านเขาจะกำหนดเลยค่ะว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะต้องไปผ่านงานขายบริษัทข้างนอกก่อนมาสักปี สอง ปีค่ะ สอง จะเป็นการกำหนดเรื่องตำแหน่งงาน แล้วก็ส่วนที่ สาม การจ่ายค่าตอบแทนให้กับสมาชิกในครอบครัว การจ่ายเงินเดือนโบนัสจ่ายอย่างไร แล้วก็ในหมวดของนโยบายการเกษียณเนี่ยจะมีการจ่ายค่าตอบแทนในวันที่เขาเกษียณอายุยังไง ทุกคนก็จะได้เตรียมความพร้อมของตัวเอง เพื่อความชัดเจนในฐานะของสมาชิกครอบครัว เพื่อความยุติธรรมในฐานะผู้ถือหุ้น และเพื่อความยั่งยืนในฐานะผู้ที่ทำงานในธุรกิจของครอบครัวค่ะ ถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะใช้บริการแบบนี้ IDOL PLANNER Consulting เรามีบริการดีๆแบบนี้ให้นะคะ ธรรมนูญครอบครัวที่ไม่ใช่เพียงแค่กระดาษ แต่เป็นพันธสัญญาที่จะช่วยให้ครอบครัวและธุรกิจของเราแข็งแรงไปอีกร้อยปีเลยค่ะ